สาธุ ไงนะไงเจีย บ้านเบเลียละออขยมสมกราบบังกุม อันจืนตีบบุตรตีบดาเนาสถิตสถานกนองวิมานแดนใด ยมสมอันจืนตองออเทพพระยดาแดนประเดิดเนากนองช่องชกามาพจรสวรรค์ กนองการประปุบกนองรูปโซมหาพรหมตีตองเทพพระยดาแนวประเดิดเนาสถานปรีปนมกนองอากาศวิมานมาศ มนเทียนทองเกาะแก้วเมืองหลวงเปรียกรวดตรุษทมตามประเตียกระตวมกรบสแมง ต้องเปรียบภูมิเจ้าที่คนทันยักษาปริยาเนียกยมสมอันจืนอ้อยริงจูนโม วิเลียเนไงเนต้องออกรวมกรุบเปรียองกรองเมื่อเซินพุทธบริษัทเตียงหลาย บ้านเลขงามยามเจียขยมสมอันจืนเปรียนางเท่าในเมาดับเปียสะเทินปรวมเปรียขเนียงต้องอ เมื่อเซนเปรียประเสริฐยอดยิ่งจิมนุตีวดาขยมสมอ่านจืนตองอ้อยโมประจุบจุ่มจุย ปรวมเรียงคเนกนองเกรียพิธีบูเจียครูบาอาจารย์แม่เบยแม่ทอละนี้ โอนเจ้าบังกุมอ่านจืนโจรโมเบิกปะทอละนี้อ้อยปรวนจะพาบานสำเร็จสมจิต ปรารถนาพองเทิน เลียมได้เตียงดอบเนื้อ คนกาบังกุมเมอ ถวายบังกุมเมออันเชิญครูบา เปลี่ยนได้เตียงดอบเนื้อ คนกาบังกุม ถวาย บังกุมเนื้อ ครูบา อาจารย์ สมานเชิญ แม่ธรณี แม่จา เสด็จมาเนื้อ สมานเชิญ แม่ธรณี โจรโม ออยดอนเน ที่ที่นี้ ไง แน่เนื้อ ไงเจีย บ้านดอนเนื้อ วิเลีย ละโอ ไง แน่เนื้อ ไงเจีย บ้านดอนเนื้อวิเลีย ละโอ อันเชิญ พระนาง ธิดา ราชินีเมนตาย แม่จา สมานเชิญ พระนางธิดา ราชินีเมลตาย เสด็จมา
ขอบารมี แม่ราชินีเขมรใต้ พระเทวีมีนักขชี ราชินีเขมรใต้
อหัง ยมเน สมกราบ วันเตีย สมกราบบูชา ครูบา อาจารย์ ลูกกราบอัญเชิญ พระนาง พระศรีวสุนทรา จนมอยดอนเน แม่สถิตเม สถานวิมานใด สมอัญเชิญจนโม อยดอน ช่วยเบกที่ธรณี อ้อยปรวนเน เจ้าภาพ เจริญรุ่งเรือง โกนเคารพเนื้อ สมกราบถวาย เมียนเตียงบายเรีย เมียนเตียงบายสได เมียนเตียงเครื่องกระเยียโบเจีย แม่เวยทวัทวาย เรียนางธรณี ช่วยอ้อยเมตตา เรียสา โกนเจ้า กรบคเนีย ไอเมียนซอก ไอเมียน สรูน ไอรัวสี เมียน เกิด กำเนิดเกิดบาน แม่เวอ เมตตา โกนเจ้าสมทวัดถวายสมกราบบูเจีย ไงเนเมียนเตียงเครื่องกระยาบูเจียทวัดถวาย เมียนเตียงบายเรียเมียนเตียงบายสไลเมียนเตียงเครื่องกระยาบูเจีย แม่เว้ยเรียสาโกนเรียสาเจ้า ไอเมียนประเมียนบ้านโรสีกำเนิดเกิดบาน รู้จานบานอ้อยวิชาโม นโลกราบังคม อันเจิญมาครูบา ลูกกราบบังคมถวายบังคมนี่ครูบาสมอันเจิญพระนางธิดาราชินีเขมรไทยอันเจิญโจรมอมแม่เวยโมเดียซา ไงแน่ไงเจียบันดอนวิเลีย ละอ ไงแน่ไงเจียบ้านดอนวิเลีย ละอสมอาทิตย์นี้สถานสมปรวนเนพระนางสมอาทิตย์นี้สถานสมปรวนเนพระนาง โอ้ยโกนอ้อยเจ้าเมียนพระน้ำเมียนบานเน โอ้ยโกนอ้อยเจ้าเมียนพระ เมียนบานรัวสีเมียนเกิดอ้อยกำเนิดเกิดบานสมอาทิตย์นี้สถานแม่เมยโจลโม ด้วยอำนาจแห่งพระนาง ธิดาราชินีเขมรใต้ มาเรียมได้เตียงดอบโกนครบปันเตีย แม่เว้ยจุยอ้อยเมตตาอ้อยโกนก็ไม่เมียนทุก สมบัติบารมีพระนาง จุยเบิกพระธรณีอ้อยปรวน แม่สุนี อ้าวบรรทม สมอันจืนแม่เรียสา บ้านสุขเพียละออกขึ้นบ้านพระ รัวสีเมียนเกิดเตาเผาปลอดภัยอันตรายก็ไม่เมียน ทรัพย์สมบัติทอรีด บนบารมีพี่นางธรณี ช่วยเรียกซาโกนเจ้าครบ เนียบทองเทิน